สวัสดีครับ เพื่อนๆ ก็วันนี้วันที่ 26 กันยา ผมก็กะว่า จะ ไลฟ์สดแต่ว่า รู้สึกว่าหน้าตามันดูแล้วไม่ค่อยสดชื่นนะ ก็เลย มาคุย อัดเทปแล้วก็ให้ช่วย AI ช่วยดีกว่า เพราะจะดู น่าดูมากกว่า เราได้คุยถึงเรื่อง ลมหายใจนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องน้ำแต่ผมยังมีเรื่องที่อยากจะคุยด้วย เพื่อเป็นข้อคิดหรือว่าเพื่อจะเป็น สะกิดให้ทุกคนได้มามองดู ถึงตัวเราอีกทีนะครับ เพราะว่าผม เคยพูดถึงเรื่องลมหายใจเนี่ยผม เมนชั่นถึงเรื่อง การที่ลมหายใจเข้าไปสู่ เซลล์เล็กๆในร่างกายนะครับ คือลมที่อยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้ลมเยอะแยะลมพัดลม พายุลมอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายและสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับตัวเราเนี่ยก็คือลมหายใจของเราเองนะครับ ทีนี้ เรื่องลมหายใจเนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของพลังงานนะครับผม ในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าเมื่อมัน เล็กลงมาสู่ เซลล์ในสมองเราเนี่ย ใน อวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลง จะเป็นเรื่องการทำงาน หรือกิจกรรมทุกชนิดเลยครับ ยังไงมันก็ต้อง อยู่ที่ส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายก็คือ การ ใช้ออกซิเจนเป็นตัวพลังงานเผาผลาญ ทุก อาหารเพื่อให้เป็นพลังงานทำสิ่งต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นการที่จะควบคุม การหายใจนะครับก็คือออกซิเจนนั่นแหละ ถ้าทำได้นิ่งพอเนี่ยนอกจากเราจะมีสมาธิดีทำสิ่งใดก็ ลุล่วงไปได้ดีเนี่ย แล้วก็สามารถจะมี จินตนาการทางเรื่อง ด้านความคิด ต่างๆเนี่ยเมื่อมีสมาธินะครับ ทำอะไรมันก็จะ ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ถูกต้อง อันนี้จะพูดถึงเรื่องการฝึกสมาธิอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะได้ เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องใหญ่ๆเราพูดถึงเรื่องเล็กๆลงมาเนี่ยเราถ้าเกิดเราสามารถควบคุมได้เนี่ย มันก็จะเป็น เกิดพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรา ได้พบได้เห็นสิ่งอะไรที่มัน เหมือนกับภาพ ข้างหน้าเพราะว่าการที่เราจะมองอะไรได้ทะลุนี่ก็คือเรามีสมาธิดีมันก็จะมองอะไรออก คือที่ผมพูดลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่มีประสบการณ์นะครับจริงๆแล้วผมก็มีประสบการณ์นิดหน่อย ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าลองฝึกสมาธิดูแล้วเนี่ย มันจะเกิดอย่างที่ผมพูดจริงๆครับ แล้วก็มันอธิบายไม่ได้ชัดนอกจากทำเองแล้วก็จะเห็นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับผมก็อยากจะให้ ทุกคน ลองพิจารณาลมหายใจเข้าออกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางคนหลายๆคน อายุมากๆแล้วเนี่ยหลับแล้วก็หยุดหายใจไปเลย ก็ไปเลย อันนี้เพราะฉะนั้น ขอพูดอีกที การหายใจคือชีวิตครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ